ไปไหนคะ ฮะไปไหน ไปไหน เออ ไปเที่ยวทั้งคืน เที่ยวทั้งคืนแล้วก็มานอน นอนสบายเลย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรคะ ว่างนอนเหรอเอ้ย ส่งจูบให้แม่ด้วย น้องแมวหลับตานะคะ ถ้าน้องแมวกระพริบตานั่นหมายถึงเธอกำลังส่งจูบให้เรานะคะทุกคน <laughs> ไปดูข้างนอกสิ ทุกคนมาดูต้นไม้บ้านภาเปีย กำลังออกใบงามเลยนะคะ วันนี้ว่าจะไปซื้อไอ้ของเป็นไม้นะคะ เป็นไม้มาตั้งให้เขายืนต้นเนาะจ้ะ นี่ก็คือต้นไม้ที่เรา ชอบมากๆ อยากได้หลายแกเอ้ย ได้สมใจแล้วก็เอามาเลี้ยงดูอย่างดีนะคะ อันนี้ก็เศรษฐีเรือนนอกเนาะจ้ะกำลัง ออกเต็มออกเยอะเลยจ้ะ เนี่ยออกเยอะเลย เป็นใบงาม แต่ภาเปียก็จะตัดออกจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเขาเกิดขึ้นมาเยอะเขาจะกินสารอาหารไปเยอะเนี่ยกำลังออกมาเต็มเลยเนี่ย เขาจะเอาสารอาหารไปเยอะจนแบบว่าเอ็งจะเลี้ยงเขาไว้ดูใบงามเนาะจ้ะ เนี่ย ที่นี่ถ่ายตัวนี่ถ่ายยังดอกออกมาเยอะเนี่ย เขาเหมือนเขาจะเอาสารอาหารไปเยอะนะคะ ใบมันก็จะไม่งามเนาะ เราต้องการ เลี้ยงดูใบนะเนี่ย สวยนะคะ เขาได้แสงได้อากาศพอเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปดูอากาศข้างนอกกันนะคะนู่นน่ะ อันนี้ก็คือขนมปังกรอบขนมปังแห้งนะคะ กินก็ ชีสแล้วก็แตงกวานะคะ ดูแลสุขภาพจ้า ช่วงนี้ดูแลสุขภาพเนาะก็เลย นี่คืออาหารว่างนะคะ อาหารว่างเนาะ ก่อนเที่ยงนะคะก่อนเที่ยง จ้า มาแล้วอากาศเย็นๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piano Life Story นะคะ จากประเทศ Norway นะคะอุ้ยมือก็แห้งเนาะจ้ะ เอาครีมทามือก็พึ่ง ออกกำลังกายแล้วก็ เนี่ยน้องเบลล่าเรียกอีกแล้ว ออกกำลังกายแล้วก็ อาบน้ำผิวก็จะแห้งก็จะทาครีมเนาะ โอ้ยน้องเบลล่าเรียกสงสัยนางที่หนาว ไป หนาว จ้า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  นี่เอามาทางนี้เลย มาข้างบนนี่แหละ เออ อะไรคะ เบลล่า เบลล่าทำอะไรลูก เบลล่าอยากมานั่งด้วย เบลล่า เบลล่า เบลล่าเข้ามา ฮบ ฮบ ไม่เอา อันนี้มันของแม่ จะกินอูสเหรอ มา อ่ะ นี่ นั่นแหละ ไม่เอา มากิน ที่นั่งกินมุมนี่จ้ะ เพราะว่าชอบวิวจ้ะ วิวสวยมากเลยตอนนี้จ้ะ เดี๋ยวจะหันกล่องไปให้ดูเด้อจ้ะ เป็นวิวที่สวยมากนะคะ นั่งกินไปกับเพลินไปจ้ะ
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold
สวยไหมคะ
to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up.
เบลล่าไปละ เบลล่าไปเที่ยวแล้ว
I'm not.
เมื่อกี้ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนางก็ตาม นางก็คิดว่าเตะเราจะออก
I think it's hard how we always wait another day.
พาออกไปเดิน เดี๋ยวจะไปเดินกับนางจ้ะแต่ว่า กินอาหารดื่มชาก่อนเนาะ
How we watch things to kiss walk away.
นางก็จะนอนอาบแดดได้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวไม่ ดื่มชาร้อนๆก็ กินอะไร
Let's live down by the water,
ขนมปัง นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเจออกพานางไป
watch it come and go.
เดินจ้ะ
I wish we were bold to like sail away.
เบลล่าไปแล้วหนู
I just don't wanna care.
ไปเดินเที่ยวก่อนแม่แล้ว
Can you be here and I'm good
นั่งอยู่บนถนน
alone?
ยังนั่งชมวิว
I'll be okay, miss you like an old friend.
บนถนนอีก นู่นนะ นั่งดูนก
Too scared now, thinking I should call up on that.
เดี๋ยวมากิน อาหารก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปต่างๆจากช่อง เปียโนไลฟ์สตอรี่ภาเปียนะคะก็คงจะไม่เปลี่ยนชื่อแล้วจากเปียโนไลฟ์สตอรี่นะจ๊ะก็เรียกง่ายๆนะคะทุกคนก็ภาเปีย นะ <laughs> น้องเบลล่าก็ช่องภาเปียก็จะเป็นช่อง ทำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะทำไปเรื่อยๆตามความสะดวกเนาะจ้ะก็จะมีคลิปออกกำลังกายคลิปเที่ยวคลิปต่างๆธรรมชาติวิวทิวทัศน์เห็นน้องเบลล่านะคะเป็นน้องแมว อายุ5 ขวบนะคะทุกคนก็ ทุกคนนะภาเปียอยากเกณฑ์ ขอร้องอย่างหนึ่งนะคะทุกคนไม่ต้องมาโยนเหรียญให้ภาเปียด้วยจ้ะไม่ต้องมาโยนเหรียญเลยนะคะทุกคน ขอบคุณนะแค่เขามาดูเขามาชมคลิปก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะขอบคุณหลายๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามา โอ้ย ไม่ได้ทำคลิปดีดอก